ดีจ้ากราบทูลสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง PeeJee The Gaming นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Genshin Impact เหมือนเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในกิจกรรมล่าร่องรอยสุดขอบป่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมาผ่าน
手元に葉があるのなら、拙者が草笛で一曲奏でよう。
quest ที่อยู่ลำดับวันที่ 2 กับวันที่ 3 นะครับ ที่มันเปิดตั้งแต่วันที่ 2 กับ 3 แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้มาเล่นนะครับที่พูดจริงๆมันก็เพราะไม่มีเวลาเนี่ยครับเพิ่งจะมาเล่นไม่ถึงกี่นั่นเองเถอะครับ เอาเป็นว่าขอโทษด้วยนะครับที่ผมลงคลิปช้าด้วยนะครับ แต่วันไหนที่ผมว่างส่วนใหญ่ผมก็จะว่างแค่เสาร์กับอาทิตย์นั่นแหละ โอเค เป็นว่าเราเลิกพูดและเราไปเริ่มคลิปที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ จัดไปเลยครับท่านผู้ชม และแน่นอนครับ ต้องกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ 1 2 3 โอเคครับเป็นว่าทุกคนต้องกดติดตามแล้วนะครับ ถ้าไม่กดติดตามแล้วก็เดี๋ยวตีก้นแน่นอนเดี๋ยวยัดรูดากแน่นอนอ้าวเป็นว่าไปเริ่มกันเลยอ้าวโอเค เอาเป็นว่าเราพอกันแค่นี้แล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ふるさと。
นี่ไปเริ่มกันเลยครับ
拙者と故郷のつながりは、
อ้าวเดี๋ยวก่อนเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวลืมไปนี่โอ้ดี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 
もうこの刀のみでござる。
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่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 กดผิดกดผิดกดผิดจ้ากดผิดจ้าโอเคไหนดูสิครับ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยไปทางไหนอ๋ออย่างนี้นี่เองต้องไปทำที่อื่นด้วยสินะฮะแต่ผมขอเอาโอเคไปเริ่มที่เมืองนี้ก่อนเลยฮะโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับ โอเคกด teleport ไปเลยครับนี่ teleport ไปเอาละจ้าตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอเคเรารีบไปหา quest กันเลยดีกว่าเอาไปอยู่ไหนล่ะครับนี่ quest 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 อ้าวไหนดูสิเจอแล้วจ้าโอเคเราไปเริ่มเล่นกันเลยเอาละครับ โอเคไปเริ่มเลยครับ โอเคไปกดเอาไม่ใช่นี่วาเอาเฮ้ยนี่มันกดคุยกับคนอื่นครับคุยกับพวก NPC ครับโอ้โหโอเคกด skill งั้นวันนี้เอาเป็น skill ไหนดีอะ โอเคเอาเป็น skill นี้แล้วกันครับ เอาไปท้าทายเลยครับผมจัดไป โอเคจะเข้าไปเรียบร้อย โฮ้ยต้องบนเรือเลยครับนี่เริ่มบนเรือแต่ไอ้ที่จริงมาตรงไหนมันก็ต้องเริ่มตรงนั้นแหละครับไงก็รู้อยู่แล้วครับต้องเริ่มบนเรือแน่นอนอยู่แล้ว ไม่งั้นแล้วก็ไปเริ่มที่ไหนไปเริ่มที่ทะเลแหละครับโอ้โหอย่างนั้นมันใช้เวลานานเกินไปนะครับนะโอ้โห เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ เอาไหนดูสิเอามาเริ่มเลยเลสอ้าวบินเลย จะไปทางไหนดี นี่เอาหลังคาแม่บ้านนี่ก่อนแล้วกัน อ้าวเฮ้ยไม่โดน
行こう。
ไม่ตรงเป้าเลยครับโอเคเลิกพูดดีกว่าครับรีบเก็บรีบเก็บ
風よ。
เก็บ อาจจะอ้าวไม่กระโดดดิอาจารย์จะตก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 โอเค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 รีบไปผ่าน quest ครับรีบผ่านโอ้จ้าจะตกจะตก โอเครีบไปผ่านโอเคตรงนี้ไปก่อนโอเค โอเค แต่จริงมันต้องเสียเวลาไปด้านบนอีกนะครับเนี่ยโอเคแต่ไม่เป็นไร โอเคเอาล่ะครับเครื่องร่อนจัดเลย โอ้ยก็ลืมเก็บอันนี้อีกเนาะฮะเนี่ยโอ้เสียเวลาเยอะนะครับเนี่ย ทุกทีเลยต้องเสียเวลานิดๆน้อยๆตลอดเลยโอเคกดอยู่เวลานิดนึงก่อน โอเค จืดโอเคได้ละโอเค นี่เก็บได้ละ ไปทางไหนเดียโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ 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 โอเค ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ต่อ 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 ต่อ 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 แต่อย่าเพิ่งไปเวลาก่อนนะ โอเค เรียบร้อยครับ โอเค ขึ้นไปด้านบนต่อเลยครับ โอเค โอเค เอาคือ เอาต้องไปตรงไหนเนี่ย เอาหลงทางหรือเปล่าเนี่ย หลง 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 เอาต้องไปทางไหนอะครับนี่ เอาดีโดเวลาเหลือแค่ โอ้30 วิกว่าๆไม่ดิ32 32โอเค โอเค รีบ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 หน่อยครับ รีบหน่อยครับ มีเวลาจำกัด มีเวลาจำกัด โอ้ย จำกัด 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 จัด โอเคครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปเลย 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 โอเค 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 อาจารย์ไปแล้วครับ นี่อาจารย์ อาจารย์ออกไปนี่ ถึงหน้าเสาแล้ว เฮ้ย แค่10 วิ10 วิ10 วิโอ้ยรีบรีบเลยรีบเร็ว รีบเร็ว รีบเร็ว นี่ครับ นี่ โอเค โอเค ได้ โอ้ยช่างแม่งอ่านแล้วไม่ oh no โอเคครับ ไม่เป็นไร เราไปเริ่มใหม่กันดีกว่า โอเค งั้น โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มใหม่ท้าทายเลยครับผม กดโลดนี่ครับ กดแข่งขัน นี่ แต่ว่าผมก็เล่นซะมืดเชียวนะครับเนี่ย เล่นไปตั้ง3รอบนะเนี่ย โอเค ของเกมนี้คือเกมครั้งที่4แล้ว โอเค จัดมาเลยครับ เกมครั้งที่4 ครั้งนี้ต้องให้ได้ 40 นะครับผม อ้าว ขึ้นอีกรอบ อ้าว let's go เอาเลย เก็บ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  ที่จริงผมก็ตัดมาจนถึงตอนที่ใกล้จานนี้แล้วแหละก็เถอะ เอาละครับ ใกล้ๆแล้ว อีก8 อีก8อัน อีก8ลูก มา นะ อีก3ลูกมาเลย 3ลูกมา 3ลูกมาเลยจ้ะ โอเค ลง ได้แล้วครับ ได้อย่างสวยงาม อ้าว โอเค แล้วก็ อะ เอ๊ะ อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้ โอ้โห โอเคครับ สุดท้ายแล้วครับผม ได้เรียบมาเรียบร้อย โอเคครับ โอ้ย ตายแล้วครับ ยากจริงๆ จริงๆก็ไม่ยากหรอกครับ แต่ว่ามัวแต่ไปทะเลถลายอะไรก็ไม่รู้ โอเค ผมขอรับของรางวัลก่อนครับ ของวันที่2ก็โอเค เดี๋ยวเราไปอันที่3กันต่อครับ วันที่2ได้แล้วครับผม อ้าว ต่อไปอันที่3เลยครับ โอเค อยู่ตรงนี้ ไปกันเลย โอเค teleport เลยจ้า โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย โอเค จัดนั่นเลยครับ เตรียมตัว อ้าว ขอดู skill หน่อย อ๋อ มี skill เดิมอ่ะ เอา skill ไหนดีอ่ะ เอาเป็น skill ไหนดีอ่ะ พรแห่งรับการสมบัติกันละกัน โอเค ไม่สิ โอเค เอาพรแห่งสายลมกันละกันครับ โอเค จัดเข้าไปเลย ไหนดูซิครับว่าด่านครั้งนี้จะให้เราผ่านแบบไหนเอ่ย อ๋อ อย่างนี้นี่เองจะให้เราผ่านแบบนี้สินะฮะ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เปลี่ยนรั้วข้างบ้านของคนอื่นเนี่ยครับนี่ ขึ้นหลังคาบ้านคนอื่น เอาละครับ เริ่ม 3 2 1 start เริ่มได้เอาทีเดียวเนี่ยเลยค้างอีกแล้วค้างอีกแล้วโอ้โห มันจะค้างอะไรกันนักหนาเนี่ยไอ้ Genshin Impact เนี่ยโอ้ยผมก็รำคาญจริงๆแล้วนะครับเนี่ย โอ้โหอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอเครีบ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 เลยรีบเลยรีบเลยรีบเลย
行くわよ。
speed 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 ครับ speed ทางนี้โอเคทางนี้เรียบร้อยอ้าวกดนี่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ อ้าวโอเคโอเคได้แล้วครับท่านผู้ชมจัดไปเลยครับจัดมาโอเคเดี๋ยวจะออกนอกวงแล้วอยู่ไหนเนี่ยเอาโอเครีบไป เอารีบไปรีบไปรีบไปแข่งกับเวลาครับแข่งกับเวลาแข่งกับเวลา
行くわよ。
โอเค
やっ。
ไปทางไหนต่อล่ะทีเนี้ยโอเคทางนั้นเจอเห็นแล้วนี่ครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับโอเคได้แล้ว
急がないと。
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเคทางนี้ทางนี้จ้าโอเค warp ทางนี้เอาไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ที่แต่ก็ lag จริงนะครับนี่มัน lag จริงโอ้ยอะไรกันนักหนาเนี่ย ทางไหนอะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงได้ ปั๊บโอเคเก็บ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 ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวโอ้ถลายถลายเมื่อกี้สไลด์ครับเมื่อกี้ถลายไปมาอ้าวไปทางนี้ โอเค ได้แล้วครับโอเคโอเคเก็บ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  อีกนิดเดียว30แล้วครับเหลืออีก10โอเค warp ไปเลย ได้แล้วครับมา32แล้วเอาละครับรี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 บหน่อยจ้ารีบหน่อยไม่งั้นแล้วก็พลาดนะ ตอนนี้ผ่านมาใกล้จะ20กว่าแล้วนะครับเนี่ยโอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้ เย้อีกนิดเดียวไปดิจ้า นี่ครับโอเคได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว ตรงนี้ก็ได้แล้วได้แล้วได้แล้วใกล้จะผ่านแล้วผ่านแล้วจ้า โอ้โห ในที่สุดได้แล้วครับผ่านแล้วอุ้ยผ่านสักทีครับยากจริงๆนะครับเนี่ยโอเคจ้าตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ quest ทั้งวันที่2กับวันที่3นะครับโอเคแต่ก่อนอื่นรับของให้เรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวส่วน quest ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเปิดแล้วล่ะครับไม่สินะเดี๋ยวมันก็เปิดเองแหละครับนะอีกแค่9ชั่วโมงแหละ
冒険も商売も
ก็คงอีกหลายวันอยู่แล้วครับนะ
チャンスは一瞬なの。
โอ้ยหลายวันสิไหนเราก็พรุ่งนี้ต่างหากเราโอ้ยเอาเป็นว่าช่างมาเถอะครับ เป็นว่ามันก็นานแล้วนะครับไปช่างมันเถอะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้แน่นอนครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครไม่กดแล้วก็1 2 3ผมจะอัดให้เละตุ้มเป๊ะไปจนถึงลู่ดากหรือด้วงกระสวกวิญญาณคุณนั่นแหละโอเคเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่างที่ผมบอกก็แค่นั้นโอ้ยทำไมผมเป็นคนล่ำไรขนาดนี้เนี่ยโอเคเป็นว่าช่างมันก่อนนะครับแน่นอนครับถ้าใครอยากดูที่ผมผ่าน quest วันแรกแล้วก็สามารถไปรับชมได้นะครับเพราะผมน่ะแปะไว้ที่คลิปด้านล่างให้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนี่แหละครับโอเคเลิกล่ำไรแล้วครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับงั้นไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย